สวัสดีครับ พบกับ KASEM108DIY งานช่างง่ายๆทำได้ด้วยตัวคุณเอง วันนี้จะมารีวิวเครื่องกรองน้ำ 3 ขั้นตอนนะครับ ขนาด 20 นิ้ว จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยนะครับ ครับสำหรับเครื่องกรองน้ำที่ผมได้มาตรงนี้นะครับ เป็นไส้กรองขนาด 20 นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ 2.5 นิ้วนะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็นไส้กรอง RESIN นะครับ จะเป็น resin softener filter นะครับ ส่วนอันที่ 3 ก็จะเป็นไส้กรองแบบ CTO นะครับ หรือว่า Carbon Block Filter นะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ให้มาเป็นตัวกระบอก PVC นะครับสำหรับใส่ไส้กรองนะครับ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ 53 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความกว้างของปากนะครับ ก็จะอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับ ก็ภายในนี้ก็จะใส่ในส่วนของไส้กรองเข้าไปนะครับ อันนี้ให้มา 3 อันนะครับ ก็เป็น 3 ขั้นตอนนะครับ ในส่วนของชุดติดตั้งตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นฝาปิดด้านบนนะครับ ก็จะมีด้านเข้านะครับ input in ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ด้านออกนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเดนแรงดันตรงนี้นะครับ ให้มานะครับประแจขันตรงนี้นะครับ สำหรับติดตั้งหรือว่าเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ครับก็จะมีโอลิงมาให้ 3 อันนะครับ เราก็จะใส่เข้าไป บริเวณกระบอกด้านในตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือ การใส่โอลิงนะครับ ก็จะถูกใส่ไปในนี้ เวลาเราประกอบฝาเข้าไปนะครับ ก็จะไม่มีน้ำรั่วนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะใส่ไส้กรองนะครับ ก็จะมีตัวประคองตรงนี้นะครับสำหรับใส่เข้าไป บริเวณกระบอกตรงนี้นะครับ ให้มา 3 อันนะครับ ก็อีกอย่างก็คือจะเป็นส่วนของฉากยึดติดตั้งนะครับนี่ครับ ฉากยึดตรงนี้นะครับสำหรับติดตั้งร่วมกับฝา บนตรงนี้นะครับ เวลาเราติดตั้งเราก็จะติดตั้ง ยึดไปบริเวณนี้นะครับ ให้มา 3 อันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ชุดนี้เป็นชุดติดตั้งสำหรับยึดกับฝานะครับ ส่วนรูด้านบนตรงนี้นะครับ รูตรงนี้สำหรับยึดติดกับผนังหรือว่าฝาบ้านหรือว่ากำแพงนะครับ ตรงนี้ก็เจาะยึดเพื่อรับน้ำหนักนะครับของกระบอกนะครับ ซึ่งเราจำเป็นต้องยึดนะครับ ทั้งหมดเพราะว่าน้ำหนักของเครื่องกรองของเรานะครับ รวมไส้กรองเนี่ยนะครับ มันก็มีน้ำหนักระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าในส่วนของเครื่องกรองแล้วเนี่ยเมื่อมีน้ำไหลผ่านเข้าไป ก็จะมีน้ำหนักในส่วนของน้ำนะครับ เข้าไปอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็มีความจำเป็นจะต้องยึดตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นน็อตเบอร์ 11 นะครับ ที่เขาให้มาสำหรับประกอบยึดเข้ากับบริเวณฝาตรงนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้ไขควงอัดนะครับ อาจจะเป็นไขควงไฟฟ้านะครับ ในการติดตั้งนะครับ ซึ่งจะทำไม่ง่ายนะครับ เราก็จะใช้บล็อกเบอร์ 11 หรือว่าถ้าท่านใดไม่มีสามารถใช้ประแจเบอร์ 11 หรือว่าบล็อกเบอร์ 11 เนี่ยขันลงไปได้นะครับนี่ครับ ติดตั้งแบบนี้นะครับ ก็1กระบอกติดตั้งกับฉากทั้งหมด4ตัวนะครับสำหรับน็อตเนี่ยนะครับที่เขาแถมมาเนี่ยเขาให้มา12ตัว4 3 12ก็12ตัวพอดีนะครับนี่คืออุปกรณ์ที่เป็นน็อตที่เขาให้มากับฉากนะครับทีนี้เรามาดูไส้กรองแต่ละอย่างนะครับอย่างแรกนะครับไส้กรอง PP นะครับ polypropylene Filter นะครับคู่มือการใช้ก่อนจะใช้ก็ควรจะดึงพลาสติกออกนะครับแล้วก็ให้ล้างด้วยน้ำประปานะครับก่อนใช้งาน10นาทีนะครับพลาสติกที่หุ้มเนี่ยนะครับด้วยความที่มันเป็น PP หรือว่า polypropylene นะครับกรณีที่เราแกะเนี่ยอาจจะทำให้เกิดประกายไฟก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะอาจจะมีไฟฟ้าสถิตนะครับดังนั้นเนี่ยเราควรหลีกเลี่ยงนะครับสภาพที่ว่ามีความเสี่ยงต่อที่จะเกิด การระเบิดนะครับดึงออกมาเนี่ยมันเกิดประกายไฟนิดนึงถ้าเกิดกรณีที่มีบริเวณแก๊สรั่วไหลนะครับก็อาจจะอันตรายนะครับอันนี้คือ ที่เป็นข้อควรระวังนะครับที่เขาบอกมานะครับสำหรับ PP ส่วนอายุการใช้งานของมันนะครับก็ขึ้นอยู่กับแหล่งน้ำนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ 3-6 เดือนสูงสุดนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีสภาพน้ำยังไงนะครับโดยที่ PP เป็นพลาสติกชนิดหนึ่งนะครับที่นำมาทำเป็นเส้นใยเล็กๆแล้วก็นำไปอัดเป็นแท่งนะครับซึ่งสามารถที่จะกรองได้ความละเอียดถึง5ไมครอนนะครับอันนี้ที่เขาเคลมมานะครับสำหรับตัวนี้นะครับที่เขานิยมใช้ก็เนื่องมาจากว่าวัสดุเนี้ยนะครับมีน้ำหนักเบาแล้วก็ราคาถูกนะครับสามารถดักสิ่งสกปรกเบื้องต้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการติดตั้งมันก็ง่ายนะครับอายุการใช้งานของมันนะอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็คือประมาณ 3-6 เดือนขึ้นอยู่กับสภาพน้ำเนี่ยแล้วก็สภาพการใช้งานนะหมายความว่าไงถ้าเกิดแหล่งน้ำของเรานะครับสกปรกมากนะครับแล้วก็เราใช้น้ำปริมาณมากนะครับก็จะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ 7-15 วันนะครับแต่ถ้าเกิดแหล่งน้ำเราสกปรกไม่มากนะครับแต่ว่าเราใช้น้ำปริมาณมากนะครับก็จะอยู่ที่ 15-30 วันนะครับที่เราจะเปลี่ยน แต่ถ้ากรณีที่ว่าแหล่งน้ำเรา input นะครับสกปรกไม่มากนะครับแล้วก็ เราใช้น้ำไม่มากนะครับอายุการใช้งานของเขาก็อยู่ที่ 90-180 วันครับหรือว่าประมาณ 3-6 เดือนนั่นเองนะครับอันนี้สำหรับ กรองอันแรกนะครับก็คือ PP polypropylene นะครับตัวนี้นะครับ ความยาว 20 นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.5 นิ้วครับครับสำหรับไส้กรองอันต่อมานะครับก็จะเป็นไส้กรอง RESIN นะครับหรือว่า resin softener filter นะครับเป็นไส้กรองสำหรับกำจัดของแข็งนะครับเช่นแคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียมนะครับจากแหล่งน้ำขาเข้าของเรานะครับอันนี้คือ ในส่วนของ RESIN นะครับจะเป็นกรองอันที่2นะครับต่อมาจะเป็นไส้กรองอันที่3อันสุดท้ายนะครับจะเป็น CTO นะครับหรือว่า Carbon Block Filter นะครับ CTO เนี่ยที่ผมหาข้อมูลมานะครับจะย่อมาจาก Chlorine Taste Odor Reduction นะครับ Odor ที่แปลว่ากลิ่นนะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านผิดหรือเปล่าถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับก็คือสำหรับลดกลิ่นแล้วก็รสชาติที่ไม่พึงประสงค์รวมถึงคลอรีนด้วยนะครับคุณสมบัติของเขาที่เขาบอกมานะครับตามนี้นะครับเขาบอกว่าลดกลิ่นของคลอรีนนะครับและรสชาติที่ไม่พึงประสงค์นะครับลดตะกอนละเอียดนะครับแล้วบอกว่าเหมาะสำหรับในการใช้ในครัวเรือนและเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรมนะครับอันนี้คือ ไส้กรองขั้นตอนที่3นะครับ CTO นะครับ อันนี้คือทั้งหมดที่เขาให้มานะครับ ก็เดี๋ยวติดตั้งยังไงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เราเห็นคร่าวๆนะครับ ว่าถ้าเกิดเราจะใช้เครื่องกรองน้ำนะครับ ที่มีราคาประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ3ขั้นตอนนะครับ ขนาด 20 นิ้วเนี่ยนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดติดตั้งยังไงแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ KASEM108DIY ขอบคุณครับที่ติดตามชม